สวัสดีครับ ผมนายตัวเล็ก ดวงไตนะครับ ผมมาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นคนมีบัตรหัวศูนย์ คือไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ ผมจบจากโรงเรียนธรรมราชศึกษา มีเชื้อชาติไทยใหญ่นะครับ ก็เรียนอยู่ที่วิทยาลัย อีเทค สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เรียนทุกวันอาทิตย์ ตอนเช้าจะมีรถมารับนะครับ ตอนเย็นก็จะมีรถมาส่ง พี่เป็นนักศึกษาโครงการ 3 ม. ทำงานอยู่ที่บริษัทครับ อยู่แผนกซ่อมบำรุง FU นะครับ ก็มีรายได้ประมาณ 9,000 ถึง 12,000 บาท ก็พออยู่ได้นะครับ เรียนทุกวันอาทิตย์นะครับ จะมีรถมารับตอนเช้า แล้วก็จะมาส่งตอนเย็นนะครับ พี่เป็นนักศึกษาโครงการ 3 ม. สาขาของผมนะครับ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สามารถนำมาใช้ในที่ทำงานได้ คือนำมาวัดพวกแผงวงจร หรือนำมาแบบตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ได้นะครับ โครงการนี้ก็ดีนะครับ เราสามารถนำความรู้จากวิทยาลัยมาใช้ในที่ทำงานได้นะครับ